สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาลงกิลกันเนาะประจำสัปดาห์นี้ก็ อันนี้เราเปิดเข้ามาไปแล้วเนาะ ก็ของที่เราได้ก็คือ พู่กันเนาะอันนี้เลยพู่กันสิบอันพู่กันเล็ก โดยสำหรับสัปดาห์นี้เนาะต้นสัปดาห์เขาก็จะบอกว่าเป็นผู้สังหารอารันคาเนาะแล้วก็จะให้ damage ห้าเท่า เราเล่นเป็น hard เนาะเราก็ระวังบ่อติดไฟระวังพวกติดไฟแล้วก็การโจมตีสีแดงไร้ผลเราก็ใช้ได้แค่ตัว ตีไกลเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสีฟ้าก็จะเพิ่ม damage ให้สองเท่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้ตัวอะไรไปเนาะ ก็ตัวที่เราใช้ไปเนาะก็จะเป็นบรูโน่ อิจิโกะเจ็ดปีแล้วก็ไอเซนเนาะก็ สำหรับตัวของอารันคาตีไกลเนี่ยจริงๆมันมีตัวค่อนข้างเยอะ มันค่อนข้างเยอะเนาะเราก็สามารถเลือกได้แบบค่อนข้างหลากหลาย แต่โดยตัวหลักๆที่เราจะเอามาเป็นตัวควบคุมเนี่ยก็จะมีพวกบรูโน่ มีอิจิโกะเจ็ดปีที่เราใช้เนาะแล้วก็มีอิจิโกะพันปีที่เป็นสีม่วงอะไรเงี้ยรู้สึกจะเป็นสังหาร อารันคาเหมือนกันแต่ว่าอิจิโกะตัวนั้นรู้สึกเขาจะเป็นตัวตีใกล้เนาะแต่ว่าเขาสามารถลงได้นะเขาเขา เพราะว่าเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องของตีทะลุเกาะสีแดงได้เนาะเพราะฉะนั้น ก็สามารถใช้ได้แต่นี้เราจะใช้เป็นบรูโน่แล้วก็อิจิโกะ จริงๆมันก็มีหลายตัวนะถ้าอย่างตัวตีปกติก็จะมีพวกโทเซน พวก กินโจอะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้เนาะแต่ตัว main หลักเนี่ยก็เน้นใส่ skill ไว้จะดีกว่า ก็อย่างพวกอ่าบรูโน่หรืออิจิโกะเจ็ดปีเนาะ ก็โดยอิจิโกะเจ็ด เราจะมาพูดถึงบรูโน่ก่อนเนาะบรูโน่บรูโน่เนี่ยเราจะใช้เป็นเพิ่มท่าไม้ตายสติกเกอร์อลันคาแล้วก็ลูกบอลกะโหลก หรือถ้าใครมีลูกบอลมาลิก็ใช้แทนลูกบอลกะโหลกก็ได้เนาะแต่นี้เราไม่มีเราก็เลยใส่เป็นอย่างนี้เลย หรือของอีกอย่างหนึ่งของ ไร้สังกัดมันจะเป็นอะไรอะ ใช่เดี๋ยวนะ อ่ะเนี่ยเหมือนที่นวดก็เลยยาแก้ยาแก้ปวด ยานวด ก็ใส่ได้เนาะแต่ว่านี้เราจะเน้น ใส่แบบนี้ดีกว่ามันน่าจะแรงกว่าเนาะ ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็จะเน้นเอ่อเพิ่มทั้งลดดาม ไม่ลดทั้งเพิ่ม เมื่อเลือดเต็มเนาะแล้วก็เพิ่ม damage skill แล้วก็ลด cooldown อย่างแชทเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเลือดเต็มก็จะเพิ่ม damage ให้ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮิซึกายะเนี่ยก็จะเป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลูเคียก็จะเป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเลือดเต็มก็จะเพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มเนี่ยมันค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเลือดเต็มเนี่ยเราใช้ท่าไม้ตายมันก็จะแรงขึ้นด้วยเนาะ บรูโน่เนี่ยเราห้าทับห้าเนาะอัพแบบเต็ม max ที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละ ก็ โบนัส ability ที่เราเลือกมาเนาะสำหรับน้ำหอมที่เราทำไป ยี่สิบ ยี่สิบ เราก็เลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มก็จะเพิ่ม damage ให้ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็บวก ทั้งลิงก์ทั้งอะไรก็จะเป็น หกสิบหก แล้วก็อีกอันนึงที่เราเลือกมาก็คือลดค่าป้องกันของศัตรูเนาะเมื่อใช้ท่าไม้ตายมันก็จะตีได้แรงขึ้น ตัวที่สองที่เราเลือกใช้เนี่ยเราใช้เป็นอิจิโกะเจ็ดปีเนาะจริงๆจะใช้เป็นสาย skill หรือสาย sup ก็ได้นะเอ้ยไม่ใช่สาย sup แต่ตีปกติก็ได้แต่ว่า ที่เราเลือกใช้อิจิโกะเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยท่าสองเขาค่อนข้างดีเนาะท่าสองเขาเนี่ยมัน ทำให้ damage มันได้เยอะแล้วก็ ตัวอิจิโกะมันแรงด้วยเนาะ ถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยก็จะใช้พวกอุราฮาระหรือไม่ก็แบบอิจิโกะร่างทะเลทรายอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้เนาะ พวกสายตีปกติกินโจอะไรเงี้ยโทเซนใช้ได้เนาะ แต่ว่าเราก็เออเลือกใช้เป็นเขาเนาะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างแรงเลยเราก็เลือกใส่เป็น ถ้วยบดชาลูกบอลกะโหลกสติกเกอร์อลันคาเนาะถ้าไม่มีก็เป็นพวกถ้าไม่มีถ้วยบดชาเนาะเราก็จะเลือกเป็นพวก ตารองหัวหน้าหน่วย ก็จะเป็นพวกตารองหัวหน้าหน่วยก็ได้เนาะ ตารองหัวหน้าหน่วยของเทวทูตหรือว่าใส่ผ้าคาดสามสีเนาะเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารก็ได้ ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็จะเน้นเป็นเพิ่ม damage skill แล้วก็เพิ่มแบบพวกลด cooldown เข้าไปด้วยกันเนาะก็จะเลือกเป็น ฮิราโกะเนาะก็จะเป็นเพิ่ม damage skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เทสะตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ อุโนฮานะเนี่ยก็เพิ่มก็มีเรื่องลด damage เอ้ย ลด cooldown ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อเลือดเต็มก็เพิ่ม damage ให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะอิจิโกะตัวนี้เรามี สองทับห้าเนาะก็จะ อัพแบบเต็มที่ไปละ ส่วนในเรื่องของโบนัส ability เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันที่เราเลือกเนี่ย มันก็เป็นลดค่าป้องกันเหมือนกันถ้าใช้ท่าไม้ตายเราก็จะเหมือนบูโน่เลยแต่ว่า ไออิจิโกะตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนไม่ได้จำเป็นแต่ว่า เนื่องจากเราก็มีเอาอิจิโกะไปใช้ในกับ week อื่นๆเนาะเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตามนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราใช้เนาะคือไอเซนโซสเกะก็เป็นร่างพันปีที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานเนี่ยแหละ สำหรับตัวนี้เนี่ยที่เราเลือกใช้เลยหนึ่งเขาเป็นตัว buff เนาะเขามี buff อยู่ในท่าสองแล้วเขาก็มีให้โล่ด้วยซึ่งเขาจะให้โล่เยอะด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีเลยเหมาะ ในการมาเป็นสาย sup แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเราก็เป็นสายตีปกติเนาะเราก็เลือกใส่เป็นสติกเกอร์กระต่ายตีปกติกระต่ายทอง สติกเกอร์เราก็รีให้มันข้างล่างเป็นพลังโจมตีไปเนาะมันจะได้แรง ส่วนถ้าไม่มีกระต่ายทองเนี่ยเราก็จะ ใส่เป็นพวกดาบไม้ก็ได้นะดาบไม้ มันก็จะมีดาบไม้ใส่ได้ แล้วก็เหยียดล้อฮอลโลก็ได้เนาะมันก็จะได้แบบพวก critical อะไรเงี้ยแรงๆหรือเราจะใส่เป็นผ้าคาดก็ได้ถ้าไม่มีกระต่ายทองเนาะอันนี้เรามีเราก็ใส่ไป ส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ยเราก็เน้นเพิ่ม การเน้นเพิ่ม damage skill ปกติเน้นเพิ่ม damage การโจมตีปกติแล้วก็อย่าง ใส่เบนจิโอเวก้าไปเพราะเพิ่มถึงสามสิบเนาะแล้วก็แบบริลูกะเพิ่มยี่สิบห้าอะไรเงี้ยแล้วก็เทสเอ่อแล้วก็ซันเงสึจากหอคอยเนาะก็จะเป็นเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ลด cooldown อีกไม่ใช่ลดความเสียหายอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนไอเซนตัวนี้เนี่ยเราเราอัพน้ำหอมแค่สิบห้านะเราก็เลือกได้อย่างเดียวเราก็เลือกมาเป็นว่าเมื่อเลือดเต็มก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรือบางคนอาจจะเลือกเป็นเอ่อเมื่อเฉียดตายเนาะใกล้ๆเฉียดตายอะไรเงี้ยเลือดจะแบบ เขาเรียกอะไรมันจะเพิ่ม damage ให้ประมาณสามสิบห้าเนาะใกล้ๆหลอดมันจะแบบปริมๆอะไรเงี้ย แล้วไอเซนตัวนี้มันก็มีเรื่องของเกจเนาะตัวเกจแต่ว่าเกจเนี่ยมันก็ แล้วแต่เนาะมันจะใช้แบบมันจะทันหรือเปล่าเนาะเพราะเราตีเนี่ยถ้าบางทีเราตีเร็วมากๆมันก็แป๊บเดียว อัดเกจเนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้ใช้งาน เราก็อัพคัมภีร์เรียบร้อยแล้วสำหรับไอเซนก็ ไปลองลงกัน ก็สำหรับ week อลันคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะอยู่นะมันก็สามารถปรับได้แล้วแต่เลยว่าเรามีตัวไหน ซึ่งอันนี้เราก็จริงๆแต่ก่อนเราก็จะใช้เป็นพวกแบบสาย skill ตัวหนึ่งแล้วก็สายตีปกติสองตัวเนาะแต่ว่า อิจิโกะเนี่ยมันก็แรงบูโน่เองเราก็ทำห้าทับห้าเนาะมันก็แรงทั้งคู่เราก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเอาตัวไหนมาลงดีเราก็ ใช้เป็นอย่างนี้แทนเนาะเพราะว่าอิจิโกะเองเนี่ยท่าสองเขาก็ถือว่าดีด้วย ท่าสองเขามันดีมากเนาะสำหรับอิจิโกะเนี่ยแป๊บเดียวเอง ท่าสองเนี่ยมันช่วย stun มอน stun บอสอะไรเงี้ย มันก็เล่นมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น อ๋อแล้วก็ไอเซนเนี่ยเขาติดเอ่อเขาไม่ติดไฟอยู่แล้วเนาะเขามี ability ให้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมานั่งใส่ของด้วยก็จะสบายหน่อย อิจิโกะก็ไม่ติดสถานะอะไรเลยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สบายเหมือนกันส่วน ส่วนตัวของบูโน่เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มีเรื่องสถานะเนาะเพราะฉะนั้นเราเลยเอามาควบคุมเอง มันก็จะจบได้ค่อนข้างง่ายหน่อยสำหรับอันนี้เนาะมันเพราะว่าตัวละครเก่งๆมันค่อนข้างเยอะหน่อย มันจะไม่ค่อยเหมือนพวกวีที่เป็นพวกหัวหน้าหน่วยอะไรเงี้ย หรือเอสพวกเอสปาด้าอะไรเงี้ยตัวละครมันยังไม่ค่อยเยอะพอมันก็ ลำบาก เวลาก็จะค่อนข้างไวเนาะเร็วหน่อย จริงๆบางคนถ้าแค่มีอิจิโกะเจ็ดปีอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างถือว่าเล่นได้ ถ้าอัพอิจิโกะแรงๆก็สบายหน่อย ถ้ามีแบบไอเซนด้วยก็ดีเนาะมันเป็น buff ด้วย เพราะจริงๆเอ่อ buff สำหรับอลันคาตีไกลเนี่ย มันไม่มีมันไม่มีที่เป็นสายตีปกตินะก่อนหน้าเนี่ยก่อนไอเซนตัวนี้จะมา พอไอเซนตัวนี้มาก็เลยสบายหน่อยเพราะว่าเขาเป็นสายตีปกติเลย มันก็จะง่าย เนี่ยมันก็จะเหลือเวลาแบบเหลือๆเนาะ อาจจะเพราะว่าอาโกบูโน่เราก็ห้าทับห้าเนาะอิจิโกะเองก็สองทับห้าเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้เร็ว ก็วิกนี่มันก็ไม่ได้ ยุ่งยากมากเนาะตัวละครมันค่อนข้างให้เลือกเยอะ ก็วันนี้ก็เท่านี้เลยละกันเนาะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนบาย